สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะพบกับวิชาสังคมศึกษานะคะ หน่วยการเรียนรู้ศาสนาศีลธรรมและจริยธรรมค่ะ เรื่องที่เราจะศึกษาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องพระรัตนตรัยค่ะ พระรัตนตรัยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายก่อนนะคะ พระรัตนตรัยก็คือแก้วสามดวงหรือสิ่งประเสริฐสามสิ่ง สิ่งที่เขาควรเคารพบูชาสูงสุดในพระพุทธศาสนานะคะสามประการอันได้แก่ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะคะ ศาสดาของพระพุทธศาสนา พระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ก็คือหมู่สาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่า พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูหัวข้อศรัทธานะคะศรัทธาก็จะหมายถึงความเชื่ออย่างมีเหตุผล4ประการ ก็คือศรัทธา4ก็คือ 1 เชื่อเรื่องกรรม ก็คือเชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว 2. เชื่อผลของกรรม ก็คือเชื่อว่าทำอย่างไรย่อมได้อย่างนั้น 3. เชื่อว่าบุคคลมีกรรมเป็นของตนเอง ก็คือเชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นจะติดตัวเราตลอดไป และ 4. เชื่อว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ว่าเป็นสัจธรรม และนำคำสอนนั้นไปปฏิบัติค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของศรัทธา4นะคะ ที่นักเรียนควรรู้ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ พระพุทธนะคะ ก็คือพระพุทธคุณ3นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น1พระปัญญาคุณค่ะ คือปัญญาที่ทำให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ 2. พระวิสุทธิคุณก็คือพระพุทธเจ้าทำลายกิเลส เป็นผู้บริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากสิ่งมัวหมอง และ 3. พระกรุณาคุณคือ ความกรุณาของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนศาสนิกชนเพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลส ต่อไปนะคะ พระธรรม พระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนหลักธรรมก็คือเรื่องของหลักกรรมนะคะ หลักกรรมที่เรียนควรรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ กรรมนะคะจะหมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนานะคะ ก็คือทำด้วยความจงใจหรือความตั้งใจนะคะ ก็คือ การกระทำที่ส่งผลดีเรียกว่ากรรมดี และการกระทำที่ไม่ดีเราจะเรียกว่ากรรมชั่วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนานะคะ จะยึดให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ปฏิบัติ ตนทำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ไม่ทำชั่วนะคะ ต่อไปค่ะ พระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ก็คือพุทธศาสนิกชนที่เป็นเพศชายนะคะ จะต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ จึงจะสามารถอุปสมบทนะคะ หรือว่าบวชเป็นพระภิกษุนะคะ หรือว่าเป็นพระสงฆ์ได้นะคะ การอุปสมบทนะคะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญนะคะ แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา และเป็นการศึกษาหลักธรรมทางพุทธศาสนาที่จะนำมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต อีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการสรุปพระรัตนตรัยนะคะ พระรัตนตรัยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ประการนะคะ ก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าผู้ค้นพบหลักธรรมนะคะ เผยแผ่คำสอนให้ผู้อื่นรู้ตามนะคะ ก็คือการแสดงความเคารพก็คือการกราบไหว้แล้วก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนะคะ ส่วนพระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนนะคะ เราสามารถนำมาเป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้นะคะ สำหรับพระสงฆ์นะคะ คือผู้ที่บวชเป็นพระภิกษุนะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ถือศีล 227 ข้อนะคะ ทำหน้าที่เผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ การแสดงความเคารพสำหรับพระสงฆ์นะคะ ก็คือการกราบไหว้ทำบุญตักบาตร แล้วก็นำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติค่ะ และนี่ก็คือเป็นเรื่องของพระรัตนตรัยนะคะ ที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกทักษะนะคะให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือดูภาพนะคะแล้วก็เลือกข้อความที่ กำหนดให้นะคะ ใส่ลงไปในช่องว่างนะคะให้ถูกต้องนะคะ โดยทำลงในสมุดนะคะหรือว่ากระดาษ A4 ก็ได้นะคะโดยการเขียนลงไปนะคะไม่ปริ้นนะคะ วิธีทำก็คือมันจะมีอยู่ด้วยกัน6ข้อนะคะ ให้เขียนเฉพาะคำตอบลงไปนะคะไม่ต้องวาดรูปไม่ต้องลอกโจทย์นะคะเขียนชื่อเรื่องนะคะว่าพระรัตนตรัยแล้วก็เขียนเลยค่ะว่าข้อ1ตอบอะไรข้อ2ตอบอะไรนะคะ